สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พลามาทำเมนูง่ายๆสไตล์พลาอีกแล้วเพื่อน ง่ายมากนะคะ มีหมูสำเร็จรูปอีกแล้วค่ะสไลด์นะคะ ก็มีบล็อกโคลีนีนะคะบล็อกโคลีนีนะคะ เป็น นี่นะคะบล็อกโคลีนีเขาเรียกนะ อันเล็กอะค่ะลูกมันเนาะนะคะ เป็นแหนงอะค่ะนะคะ เป็นแหนงนะคะ เดี๋ยวพอลล่าจะทำผัดนะคะ ก็ผัดซีอิ๊วผัดน้ำมันหอยแบบนี้ง่ายๆสไตล์พอลล่าเพื่อน เดี๋ยวพอลล่าจะหั่นผักและหั่นหมูนะคะ ตอนนี้พอลล่าก็หั่นหมูเรียบร้อย หั่นบล็อกโคลีนีเรียบร้อย เดี๋ยวไปเตรียมผัดกันเลยนะคะเพื่อน กระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกเรียบร้อย พอลล่าก็จะใส่กระเทียมโขลกนะเพื่อนนะคะ กระเทียม เยอะหน่อยนะคะ โคกน้อยๆ โขลกกระเทียม ไว้สำหรับโขลกกระเทียมนะพี่อ้อน พอกระเทียมหอมเหลืองนะคะ พอลล่าก็ใส่หมูลงไปผัดนะคะ ตอนนี้นางเอกพอลล่าก็จะใส่ซีอิ๊วนะคะ หมูผัดซีอิ๊วนะคะ บล็อกโคลีนีนะคะ หมูผัดซีอิ๊วนะคะ เคี่ยวให้ซีอิ๊วหอมนะเพื่อนนะ ให้มันหอมเลยค่ะนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลนะเพื่อนนะ กะเอาหน้าไม่ได้ตวงนะคะ ซอสแม็กกี้ค่ะ น้ำปลาค่ะ คนอร์นะคะ ตอนนี้พลาก็เคี่ยวหมูกับซีอิ๊วนะคะ ได้ประมาณหนึ่งพลาก็จะใส่ผักลงไปนะคะเพื่อน จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะเพื่อน จนผักสุกเนาะ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะเพื่อน เพราะผักนะ ผักจะได้เขียวอะค่ะ ผักอ่าบล็อกโคลีนีเนาะ ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ ดูสีสันน่าทานไหมคะ เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะ บล็อกโคโรนีนะคะ ง่ายๆสไตล์พอล่าออกมาสิ ล้นจานเลยเพื่อนนะคะ สีสันน่าทานไหมเพื่อน อร่อยชิมแล้วค่ะนะ ปรุงตามใจชอบนะเพื่อน ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะ ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลานะ รสใครรสมันนะคะเพื่อนเนาะ ปรุงตามใจชอบพอล่าไม่มีสูตรนะคะเพื่อน ชอบแบบไหนก็ผัดเอาค่ะ ดูสิสีสันน่าทานออกไอร้อนๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะเพื่อน นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ทานโชว์อีกแล้วค่ะ ทำโชว์นะคะ ว่าพอล่า มีเมนูอาหารเย็นวันนี้อะไรนะคะ ก็คือหมูผัดซีอิ๊วบล็อกโคโรนีนะคะ ง่ายๆสไตล์พอล่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกการติดตามพอล่านะคะ อาจจะไปเยี่ยมช้าหน่อยนะเพื่อนนะนะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย